สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพอนพยางเด้อพี่น้อง เปิดภาพคลิปนี้มากกะสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้องเอ้ยกะ เฮากับบ่มีหยังกินนั่นแหละก็เลยแบบ ว่าสิ ตึกปลาหรือว่าหว่านแหหาปลาเมื่อกินแลงอยู่บ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้หาปลาในหนองไปกินก็หลายมื้อเลยเนาะก็ช่วงนี้ก็ คือว่าหั้นแหละบางคาบก็ซื้อแน่บางคาบก็บ่ได้กินหยังแน่หั้นแหละก็เลยออกมาหาปลาเมื่อกินคือเก่าอีกนะย่างอยู่ก็สิเป็นน้องแพรวเนาะพี่น้อง ตั้งแต่พ้นตกข่อยก็บ่ได้ออกมาอั่น บ่ได้ออกมานาจักเทื่อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาครั้งแรกแหละก็สิไปเบิ่งว่าน้ำมันหลายบ่ฝนตกมื้อน่ะหา บ่ฮู้ว่าทางนี้แห้งส่ำทางบ้านหรือบ่เนาะพี่น้องถ้าทางบ้านหาแห้งน้ำเต็มไร่เต็มคัน แต่ทางนี้หาบ่เห็นน้ำหงเลยพี่น้องเอ้ยมันแห้งแบบว่า แต่มันบ่พอน้ำสิหงหั้นนะ น้ำในหนองเขาก็บกลงไปเรื่อยๆแหละ คำมีน้ำตื้มก็น่าสิตื้มนิดหนึ่งแหละมือฝนตกมื้อน่ะเนาะพี่น้อง น้ำก็สิแบบตื้มนิดหนึ่งบ่ตื้มหลายแหละเพราะว่า เบิ่งมันคือแบบว่าฝนบ่ค่อยแห้งส่ำทางบ้านปานใดนี่แหละ หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้เบิ่งตามไร่นาตะกร้าก็บ่มีบ่มีน้ำหั้นนะ ส่วนแถวแคมป์บ้านคือว่าแบบน้ำเต็มไร่เต็มคันก็เจ้าอยู่เนาะพี่น้อง น้องแพรว น้องแพรว คือนอนแนวนั้นน่ะนะเพิ่นก็ออกมานานํพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกมานาหลายเดือนเลยน้องแพรวอะมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมานำมาลิ้นแล้วก็บัดเมื่อก็เมื่อนำกันนั่นแหละเนาะ อ้าวงัวตัวนี้หันมากินน้ำบ่ได้เสียงกระหล่องกระหล่อง หันมากินน้ำพี่น้อง อีดำอีดำ ผู้งัวน้อยก็ตามหลังก็เซลเซลมา ลูกเพิ่นก็แล่นน้ำดากอยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นสีดำเนาะ ตัวน่ะได้ก่อน ตัวนี้ได้ก่อนแต่เฮิงยังบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวนั้นได้ตำลังใหญ่ก่อนหมู่เลยเพราะว่าลูกมันใหญ่งัวดำตัวนี้เนาะ ผู้หลังมากินน้ำเซลๆตามหลังกันเซลๆบักเทิกดำตัวน่ะก็ลูกเพิ่นคือกัน คอยไปทางน่ะกะเทียงนาของเฮาหั่นแหละ ครึมผ้าครึมพลมาเลยพี่น้องเอ้ยสังกะสีขาวๆน่ะก็หน้าเบาแง้มเนาะ น้ำกระบกลงลายเลยเนาะพี่น้อง เรือแบบตื้นๆหนึ่ง ฝนตกมื้อนั้นนะมื้อแห้งๆมื้อนั้นนะอยู่พี่หาน้ำบ่ค่อยหลายซะพี่น้อง นี่น้ำน้อยเดียวหนึ่งเนาะน้ำตื้มดอกน้อยเดียวหนึ่ง แบบว่ามันบ่ได้แบบ เพิ่มขึ้นหลายนะฮะเรือเท่านั้นเลยเห็นแต่คันพายเลยเนาะ ปกติน้ำมันเต็มเนาะ อันนี้แบบ ฮอดบ่แบบเพียงกลางขานี่พี่น้องเลยหัวเข่าขึ้นมาเนาะ แม่ค่อยว่าแบบเรือแต่น้ำเลยหัวเข่าขึ้นมาอยู่ แต่ก็น่าสิอัน น่าสิกุ้มอยู่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เข้าสู่ มันก็เป็นเดือนหกลาวเลยเนาะถ้าอันเดือนไหลเอาเป็นแบบเดือนค่ำมาสินะถ้าเดือนวันทีก็ยังบ่ฮอดอันนี้มันเป็นเดือนหกลาวแล้วฝนก็เริ่มตกลงมาเลยเนาะ เป็ดน้อยสามตัวนะก็ลอยลิงลิง น้ำมันก็น่าสิกุ้มอยู่หั่นแหละแต่มันก็เรือบ่บ่เลิกปานใดละประมาณเลยเข่านั่นแหละนะหันมันก็ยังอยู่ เขาก็บ่ได้ตึกปลาแต่เฮิงแล้วพี่น้อง โอ้โหว่าปลายังสิลายคือเก่าอยู่บ่เนาะมุม เก้อ <laughs> นั่งเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็อันคนที่ สิหว่านแหแหละพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ลงหนองอีกแล้ว
ตากแดดลายบ่ได้บัวระบัดเจ้าของพี่น้อง มืดเข้ามืดเข้าพี่น้องเอ้ย ลงนองเลยพี่น้อง ปลาซิวบ่น่ะหยุบหยิบหยุบหยิบอยู่เนาะ ระวังโคมต่อเด้อโคมคอนเด้อ น้ำเรือบ่ได้เลิกได้นี่ฝนตกมาจังหน่อยบัดยามมันฝนเต็มตัวจังหน่อยก็ อัน เต็มอยู่แล้วน้ำนี่ สิหว่านแหแล้วพี่น้อง ลองเตะต่อเด้อ เจ็บย้อนอยู่ได้ ต่อเราเอาลงไว้ให้ปลามันซนเนาะพี่น้อง เวลามันช่วงมันยามมันแดดมันอิหยังปลามันมักเข้าไปซนตามตอตามอีหยังนะ เพิ่นก็สิหว่านใส่ตอบ่น่ะแนวปลามันอยู่ในตอเนาะ ปลาซิวบ่น่ะยุบๆอยู่หรือลูกปลา สิมานบ่พี่น้องรอบแรกเนาะ ใช้หน้าโขกบ่ เออเอาของบ่ คัดของหรือทำหาโขกพี่น้องเอ้ย พูน <laughs> มันบ่บดยากว่าบัดนี้ เหยียบต่อได้น้องแพรว อันนั้นก็สิเป็นน้องแพรวตะเก้าน้ำฮอดใส่ตะเก้า อ๋อน้ำฮอดผู้บ่อันตอนยามพ้นนะได้ น้องแพรวก็ออกมาหน้าน้ำพี่น้อง ขะแม่นยามอันน้ำละลายเนาะอันย่างมาเลยน้ำละลายนะไปตกห้องแถวนี้พอแล้วดอกมันเลิกเติบได้พี่น้องทีนี้แต่ตอนนี้ก็เรือบ่เลิกดอกอันเดี๋ยวยันอันเหยียบตอหญ้าตอหยัง เพราะว่ามันเป็นหนองใหม่มันยังมีตอไม้ตอหยังก็ยันเจ็บเนาะมันท่วมเบิดแถวนี้ถ้าน้ำยามลายค่ะ
จับปลาได้ก็ให้ปลาไป
มันรุดมือเปล่า มืดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมืดพ้นเนาะ ภาพบ่แจ้งบ่ชัดเจนอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่ามันมืดอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ ฝนสิตกนะ โอ้ฝนสิตกห้ำเฮาเมื่อบ้านหรือบ่เนาะพี่น้อง ค่ำแล้วบ่เย็นบ่น้องแพ้วลงน้ำเพิ่นก็บ่ได้ออกบ่ได้เฮ็ดนาแต่หึงมื้อนี้ก็เลยยังออกมาเบิ่งมื้อนาน้องแพ้วป้าผู้โหโตเสียงผ้าห้องพี่น้องหึงหั่งหึงหั่งมาแล้วพุ่นมาจากทางอื่นแล้วพ้นสิห้ามหัวเฮาบ่บัดนี้บ่ได้แข่งพ้นเมื่อบ้านซะบ่เนาะแพ้วเนาะระวังโคมต่อได้นาง
นี่นี่รอนะ
อ้าวระวังอะไรยันยันมันบ่เห็นต่อโผล่น้ำก็บ่ได้เลิกเนาะพี่น้องค่ะเด้น้องแพ้วลงไปก็ยังเพียงหัวเข่าน้องแพ้วเนาะเพิ่นตึกรอบแรกกะปลาหลุดมือไปพี่น้องบ่ได้ซ้ำเนาะ
โอ้โหนี่กับกับ
ง้อยต่อนะนางอะนะ
ก็
บ่ได้ง้อยบ่
ห้อยห้อยห้อย
บ่ยันหนาวบ่มันมืดแล้วฝนสิตกแล้วป้าปลาบ่อนทางนี้
ไม่เป็นไรไม่อันนี้บ่ได้ว่าน้ำไปพวก
โคมบ่
พวกไหนแค่กล้าโลก
อืม
นี่
ป้าปลาบ่อนแถวบ่อนตื้นๆนะบุบิบุบิอยู่เอ้ยเพิ่นสิหนาวดอกมันค่ำนะมันค่ำเลยเพื่อนนั่งรถเมื่ออีกจากบ้านมานาก็ประมาณสามกิโลกว่าๆเนาะพี่น้องก็ไกลเติบอยู่นาข่อยเนาะ
ไปอาบน้ำนี่เราแต่ละมือ
แล้วยังมาอาบอยู่บนในพายนี่เนาะมันขุ่นนะมันน้ำมันก็เรือหน่อยนะได้แล้วบ่นะปลายังปลายังอะนะ
เออ
ปลาเก็ดแลบ
ไกลๆพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นแต่เพิ่นไกลๆพุ่นเนาะนี่เนาะพี่น้องน้องแพ้วก็ลิ้นน้ำวนไปเพิ่นสิหนาวอยู่ดอกมืดพ้นมาละ
ปลายังวะ
น่ะเคยเพิ่นกะงมปลาอยู่งมแหอยู่
กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่ได้แล้ว
ปานนจันทร์บ่นะ
อันนี้ปลานวลจันทร์
มืดเนาะพี่น้องเนาะเอามืดอะไร
ไปไป
มันสิตกหำหัวแล้วได้นี่
ทำหัวเขามี
บ่มีแนวกินแรงมาหาปลามากินแรงพี่น้องคันจ้องก็ขี่รถจักรกะมันก็ปิวเบิดเลยคันจ้องเปียกเบิดได้แผ่วเอ้ยมันตกแฮงบ่อยู่ย่างให้กระเต็กแล้วเผื่อสิฮอดนะ
คันจองได้ เนี่ยมันบ่ใช่ จะได้จะได้ข้างคันจองได้เลย
เปียกกะ
บ่เปียก
เปียกกะอาบน้ำเลย
แบบนั้นเนี่ยเขาก็เปียกเรียว
น้องแพรวเล่นน้ำจะได้และสิหนาวลมพัดขี่รถจักรค่ะแพรว
ปลานิ่ม
เอารถไปยังกันเลย
เมื่อกี้นี่ชาวพอดจะจับปลาอย่างนี้นี่
โตหาจับ
ต้อง
งมแหอยู่พี่น้อง
จับป่าอย่าง
อู
จับไปจับ้มา
ตก ตกมาแห้งๆเด้ออัญญาเอ้ยแต่อย่าพาตกเด้อขอเวลาเขาเดียวเนาะแพรวเบิ่งเนี่ยพี่น้อง หน้าสิตกเลยทางฟูมืดๆพาดังก็หึงหั่งหึงหั่งอยู่เนาะ ถ้ามันมาถ้าพาดังเสียงพาเหลื่อมพาดังมาใกล้กะ แถวบ้านนอกของหน้าเขาสิได้ปิดเครื่องพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันดูดเนาะ ปิดเครื่องโทรศัพท์นี่ใช้บ่ได้เลย ปิดเครื่องไว้เลยพาเหลื่อมพาดังย้ำหน้าอย่างนั้นก็คือสิลำบากเลยพี่น้องเอ้ย ระวังตอไม้ทับเด้อฮะ
เอาไม่อันนี้ฮะ
อืมเอามันปีนทับเด้อฮะ
ป่าอย่างตรงใหญ่ลุยไหลลุยไหล
ไหลไหล
ลุยไล่ลุยไล่อยู่ได้จากโตแล้วปลานะ
ดัง
ปลาขอบ่
โอ้ เขาก็งมปากขึ้นนะเคยก้อนงมหมักหอยอ่ะ
งุมปลาบ่ได้มีแหมันสิได้ใช่บ่
บ่แบบหางมหาหมักหอยเฉยๆ
หอยก็ยังบ่ค่อยมีลายหรอกเนาะพี่น้อง
อือกุย
มันเป็นน้องใหม่เนาะ
กุยกุย มากันนะฮะ
แช่น้ำบ่ยันปิงบ่น้องแพรว
ว้าย
ปลาปลากระโดด
มันที่โดดตบหนาเฮ้ย
<laughs> เพิ่นว่าตอนเพิ่นเล่นในตอนปลามันกระโดดหางมันพาดหน้ามัน หางมันพาดหน้าเพิ่นเนาะ
สองเถื่ออะไรหางผ่านหนานี่
อืม
แต่เก่ากับก้องมันแซงนี่นี่บ่เพิ่นโดดขึ้นมาเจ้าเห็นแหละ
อืม
แล้วก็ก็ปัดเท่าหน้า
อ่า <laughs> ปลามันอยากตบหน้า ลิ้นน้ำขี้ต้มแล้วบัดนี้
ถึงชัยบ่มีมือ มันอยู่แถวแคมนี่นะนี่ เนาะ
อืม
ฮะ
อืม บนชลามันอาจจะก็มีเนี่ย
เอ้ ย พอได้ปวก กระปูขอมือเด้อ
มันเป็นโกนบ่นะ <laughs> ย่อโคนลานเพิ่นก็เห็นแต่แขว มันสีมืดๆสิดอก ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเริ่มลงเม็ดปกแปกปกแปกแล้ว
มันยังโดดปูนดุ นี่นึง
ช่องหน้าลานเพิ่นก็ยังอัน ลิ้นน้ำอยู่เนาะบ่จอนก็ยังงุมแฮอยู่โอเคเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งบัดผู้ใดบัดนี้
ไว้
บัดตึกแล้วผู้ใดพี่น้องว่า
มันก็หอย
หอยยังอะน่ะ หอยดีบ่หรือหอยเน่า
พอดี
หอยจูบบ่
บ่
หอยโหลบ่หรือหอยอันเชอรี่บ่จัก
มันจะรีมั้ง
อืมยันแม่นอยู่เพราะว่าอันบ่เงียบเพิ่นเอาหอยเชอรี่มาทิ่มใส่มันเนาะพี่น้อง
บ่ปู
ผู้ใดพี่น้องวันนี้ถ้าเบิ่งบัดตอนเฮาหย่าตึกผู้ใดว่าสิได้ปลาลายส่ำใดเนาะเพราะว่ามันก็พ้นก็เริ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย
อี เอาบ่
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วเพราะว่าผ้าพ้นตกผ้าเหลื่อมผ้าดังเขาก็ย่านเนาะก็สิพามือบ้านเลยปลาเขาก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบไว้ส่ำนี้กันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สะพอนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนั่นแหละเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจสะพอนพ่อๆกันคลิปหน้าพี่น้องพาวเลยเนาะเพราะว่าพ้นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง